กัดไหม
ไม่มีเลยครับ เงียบกริบเลย
ไปตกที่ไหนมาเนี่ย
ตกข้างในนู่น
อ๋อ
เฮ้ยนะใช่นะแอบเมียตกปลาปะ
ใช่ดิ
อ๋อผมเพิ่งดูเลย
เจอข้อกุ้งไหมเนี่ย
ผมเจอคอกอยู่ตอนเช้าผมถ่ายไปอยู่
กัดไหม
มันมันไม่กัดแต่ว่ามันโตขึ้นประมาณประมาณเนี้ย
อ๋อ โอ้น่าจะ
ตัวพี่
ครับผม
ไอ้ตัว
เพิ่งมาครับผม
ยี่สิบเข้าซุ้มตรงนู้นเนี่ย ปลาช่อนสองตัวผมเริ่มเลยผมยิงไม่โดนเออ
ตรงไหนครับ
อ่า ตรงที่ลูกปลามีเยอะอ่ะ
ตรงนู้นเหรอ
ใช่ครับนอนมันนอนนอน
อ๋อ
น้าใช้เหยื่ออะไร
ของอะไรวะ
ใช่เหยื่อเดียวกับที่เราเห็นมาเอง
มีติดต้นไม้เต็มเลยของพี่
เก็บไว้แล้วเก็บไว้ได้ตัวนึง
จี เค แปดแปด ใช่ปะ มีสีส้มสีก็มีหลายสีถ้าหาเจอในซุ้มอ่ะ
แอบไป
ข้างล่างใช่ไหมพี่
ตัวใหญ่อยู่พี่ตัวมาโลกว่า
ไม่ได้ หลุดตัวเดียวกันแหละแต่มันหลุด
พี่โดนมันเยอะไหม
ตรงนั้นเลย
อ๋อมันนอนอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่นอน
ไม่แน่ก็เข้าอยู่ข้างใน
สองตัวเลยนะพี่ผมยิงไม่โดนตัวนึงนะ ตัวนึงก็ยิงไม่โดน
เดือนเดือนไหนจะโดนเยอะมันเยอะอ่ะ
หน้าฝน
มากกว่า
ใช่
กระโดดน่าจะ
ข้างในใช่ไหม
อ่า
มีหมายแนะนำไหมผมตกให้
นะ
มีหมายไหม
ในในในวังก็ได้ทางข้างๆเห็นป่ะ
เขาให้เข้าไหม
ก็เข้าไปตีได้หญ้ามันสูงนะ
อ๋อ ไม่กล้าเข้าเห็นพวกพม่ามันเข้าไปอยู่
ว่า โดได้สามตัวตัวยาว
อ๋อ ครับผม
ฝนกำลังตกอ่ะ
ใช่ครับช่วง ต้องเย็นๆหน่อย
มันซุ้มซุ้มโพงเข้าไปอย่างเงี้ยทางวางโพงเข้าไปทางเราก็ตีไฟเข้าไป
ตรงไหนครับ
ก็เนี่ย
อ๋อข้างในเหรอ
วิ่งไปสังเกตดูริมนู้นนะ
อ๋อครับผม
สังเกตได้สองฝั่ง ว่าตรงไหนมันเป็นเวิ้งเป็นอะไร พงมันชอบเข้าไป
กระพงใช่ไหม
กระพงก็มีอยู่ ก็ ส่วนมากก็จะเป็นโด
อ๋อ เนี่ยวันนั้นกัดผมอยู่ซุ้มเนี่ย
พงมันเข้า
ชะโดแหละขาด
เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ใช่นี่ก็ปลาช่อนก็คุยโลเป็นโลอยู่พี่
อ๋อ
หลายโลแล้วใต้นี่ก็แปดโล
เนี่ย เป็นไง
ห้าโลแล้ว ไม่ทัน
เออเสียดายนะ
ใช้ไอ้ ยาวๆพุงยาวๆไอ้ที่มีเหมือนปีกหลังคาอ่ะ
ครับผม
นั่นแหละผมยกขึ้นมา ปุ๊บฉลับเข้าไปข้างๆปุ๊บ แม่ไปเลย
กูเสียดาย
แม่ปุ๊บแม่ขึ้นมาแค่ไม่ถึงผิวน้ำอ่ะพี่
เนาะเสียดายนะงั้น เนี่ยมันกัดน่ามีตัวนะ
ใช่ใช่
แต่ น่าจะกัดยาก แต่คนมาตกเยอะมั้ง มีไหม พอเห็นไหมครับ
ไม่ไม่เข้าไปข้างใน
อ๋อ ก็เดี๋ยวผมไปข้างในแล้วครับผม
ครับ